สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กำลังสิไป ไปไทยเด้อนี่แม่มาส่งกับน้อง แล้วก็น้องเนาะ ไปไทย จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่บ้านเกาะบ้านดอนเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ <coughs> นี่ก็สิขี่เรือไป อั่น บ้านหนองนางอยู่พู้นเด้อพี่น้อง บ้านหนองนาง ไปนี่ก็มีแต่ขี่เรือเนาะพี่น้อง เพราะว่า เอารถไปมันก็เสียหลายอย่าง นี่เรือนประชาชนเนาะ ที่อยู่ นี่แม่น้ำเนาะพี่น้อง แม่น้ำกว้างเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็บ้านหางดอนฮีเด้อพี่น้อง บ้านหางดอนฮี แต่ว่าบ่าวตุ้ยก็ไปทางน้ำ บ่ได้ไปทาง ทางโค้งเนาะ ไปทางน้ำ ตอนนี้ก็แม่น้ำเนาะพี่น้อง แม่น้ำกว้างเลยพี่น้องเอ้ย ไปไสมาไสก็ไปทางเรือเนาะ เพราะว่ามันจั่งไปได้หลายคนแหน่ แล้วก็ ก็เบิดบ่หลายเนาะเนาะ คันเอารถไปก็ยังสิข้ามบักลงบักเนาะ ก็เลยเอาเรือไปนี่ก็น้ำมันประมาณลิตรหนึ่งเนาะ ก็ไปกลับฮอดแล้วพี่น้อง นี่ก็เป็นแม่น้ำกว้างเลยแหละพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นชายหาดเด้อ เป็นชายหาด คันมาหลายวันก็คือสิได้ไปดิ้นอยู่ เพราะว่ามาห้าวันเนาะ ห้าวันนี่ก็แป๊บเดียวหั้นแหละพี่น้องเอ้ย มาแป๊บเดียวก็ถึงกำหนดโรงงานเปิดเนาะ ก็สิฟ้าวไปเฮ็ดงาน แล้วก็เป็นบ้านหางดอนฮีเด้อพี่น้อง ก็สิเอาเรือไปเนาะ ขี่กลางน้ำเลยเลยพี่น้องเอ้ย ก็กลาง กลางแม่น้ำโขงเลยเนาะ อือ เห็นภูอยู่พู้นนั่นก็สิเป็นทางฝั่งกัมพูชาพู้นเนาะ เพราะว่าเป็นภูอยู่พู้นเนาะ ที่ว่าบ่แม่นภูหั้นก็สิแม่นบ้านขะเมาเนาะ บ้านขะเมาภูแมว โอ้ บ้านขะเมาโพนจำปาเนาะ นี่ก็ฮอดหางดอน หางดอนฮีแล้ว บ้านหางนอนที่เด้อพี่น้องนี่เขาก็ปลูก ปลูกข้าวโพดเนาะ ปลูกตามมานี่ ที่แล้วพี่น้องลาวใต้เขาก็สิมีแต่ ลาวใต้เขาก็สิมีแต่จั่งซี้ล่ะพี่น้องปลูกผักขาย ในตลาดเช้าเนาะเขาก็จะไปขายในตลาดเมืองแสน นี่พี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องบ้านหางนอทีเนาะ อืม อันนี้ก็หางสุดเลยนะพี่น้องเอ้ย บ้านหางนอทีนี่ก็หางสุดดอก นี่ก็มีแต่หาด อันก็เป็นบ้านขะเมา อัน เน้นเป็นลอนลอนฝั่งนั้นก็เป็นลอนเหล็กไฟเนาะพี่น้อง บ้านดอนเหล็กไฟเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิไปเมืองแสนเนาะนี่เนาะ แม่น้ำกว้างเลยพี่น้อง นี่ก็คนขับเรือเด้อพี่น้อง นี่ก็น้องชายเนาะขับเรือ เห็นบ่เตี่ย นี่บ้านหางลอดเหล็กไฟ นี่มามาฮอดแล้วก็หางลอดเหล็กไฟเด้อพี่น้อง นี่บ้านหางลอดเหล็กไฟ นี่ก็เมืองแสนเนาะ นี่ก็เมืองแสนเหนือขึ้นไปนี่ก็แสนหาด อ่อนเมืองแสนอยู่ฝั่งนั้นก็เป็นลอดขะเมาเนาะ ฝั่งเรือบากใหญ่ นี่แหละพี่น้องท่าเรือเมืองแสนก็สิประมาณนี้แหละ แต่ยังบ่ทันได้ฮอดเนาะยังไกลเติบอยู่ ก็สิมีท่าบักใหญ่เนาะอยู่ดอนขะเมา ดอนขะเมาข้ามมาเมืองแสนเนาะรถใหญ่ข้ามได้สบายเด้อพี่น้อง ไผอยากมาเที่ยวก็มาได้สบาย ฮอดแล้วฮอดแล้วนี่เด้อพี่น้องท่าเรือเมืองแสนเรือก็สิหลายแหน่ ก็สิมีเรือบักใหญ่แหน่ ฮะ
เมื่อเอาเกิบเตะบ้านขึ้นมาไว้ของเก็บของให้เด้อ
นี่ก็มาฮอดเมืองแสนแล้วเด้อพี่น้อง นี่ท่าเรือเนาะ ท่าเรือยามเช้า ไผหั้นสุรา นี่ก็ท่าเรือยามเช้า สุรามาไสหั้น นี่ก็แม่กับน้องสาว
เอางอก งอกเอ้ยงอก
นี่ก็มีเรือบักใหญ่เนาะพี่น้อง นี่แหละท่าเรือ ไผผูกเรือ นี่เรือบักใหญ่เด้อพี่น้อง ไผสิมาก็เอารถใหญ่มา นี่ก็ทางขึ้นท่าเมืองแสน โอ้ บรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้อง แต่ก็บ่เช้าดอกสวยแหละ ซื้อผสมกับปลาเค็มนี่เด้อ เอาเป็นโต นี่ท่าบักใหญ่เด้อพี่น้อง นี่ก็สิเมือ
ไอ้ลาวทำอะไรวะ
เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สิย่างไปตลาดก่อน เออ เดี๋ยวถือย่างไปเลย จนฮอดตลาดพู้นน่ะ นี่เนาะพี่น้อง สิเมือไทยพี่น้องเอ้ย ยามเช้าเด้อพี่น้อง
คือจะมีบ่แบบ
บ่มีดอก
ไม่ไหว
ย่างไว้ติ โอ้ แผนอันนี้เขาขาย ก็อยู่ตลาดเมืองแสนเด้อพี่น้อง ตลาดเมืองแสน สิขึ้นรถเมือ เมือเหนือเนาะ มากับแม่ แม่ไปซื้อผสมอยู่ นี่ตลาดเมืองแสนเด้อพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องบ่ได้ย่างดอกฟ้าว รถเขาสิออก ให้ ให้เบิ่งไกลไกลเอาเนาะพี่น้อง เพราะว่ามาสายแหน่ รถเขาก็สิออกแล้ว นี่แหละพี่น้อง ตลาดเมืองแสนเนาะ ข้างในก็ของหลายหลาย
ก็คือก็ไอ้แล้วบ่โอนบ่คำอื่นนั่นเด้
นี่เด้อพี่น้อง
มันมีแต่คำอื่นที่ก่อน
สิมา อืม บักเอื้องมันขึ้นรถแล้วบ่ นี่เนาะรถสิเมือ นี่เนาะคนมาส่งนั่งรอรถสิออก รถออกแล้ว ตอนนี้เนาะ ตอนนี้ก็รถกำลังออกเด้อพี่น้อง บ๊ายบายเด้อ เมืองแสนเนาะ บ๊ายบายประเทศลาว ก็สิไปไทยเนาะพี่น้อง ก็สิไปหาสู้ต่ออีก เพราะว่ากลับมาเที่ยวบ้าน อ่า เพราะว่าปีใหม่เนาะ ปีใหม่โรงงานหยุดก็เลยกลับมาเที่ยวบ้าน อ่า ตอนนี้ก็รถกำลังแล่นออก อยู่เมืองแสนเนาะ ทางเมืองแสนเนาะพี่น้องก็ดีเลยแหล้ว ทางคอนกรีตเนาะ ก็ขี่รถเป็นรถสองแถวใหญ่เนาะ ก็เป็นรถ รถใหญ่ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นสองแถวเนาะ ตอนนี้ก็ออกแล้วเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง อ่า บ่าวตุ้ยก็ได้ถ่ายส่ำนี้แหล้วเนาะ อ่า ฝากพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนแหน่เด้อ บ๊ายบาย ไปก่อน.